จากเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงในพื้นที่จังหวัดเชียงราย บ้านเรือนอาคาร และโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนสะพานถูกน้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชน จิตใจของผู้ประสบภัยได้รับผลกระทบจากการสูญเสียบ้านเฮือนและทรัพย์สินทำให้ประชาชนเกิดความยากลำบากในหลาย ๆ ด้านทั้งทรัพย์สินและสภาพจิตใจ รอคอยองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนให้ความช่วยเหลือ ที่มัสยิดดารุณอามานจังหวัดเชียงรายนายรุนบุญชมจุฬาราชมนตรีนำคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม และพี่น้องต่างศาสนิกในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เป้าหมายเพื่อให้การเยียวยาและช่วยเหลือเกื้อกูลตามกำลังความสามารถ
คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในฐานะที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการกลาง อิสลามแห่งประเทศไทย และพลตำรวจตรีสุรินทร์ วราเรศเป็นเลขาธิการ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมและก็พบปะกับพี่น้อง ความจริงแล้วนับตั้งแต่วันแรกๆที่ พี่น้องชาวเชียงราย ประสบอุทกภัย น้ำบ่าไหลหลาก พร้อมทั้งดินโคลน ผืนแผ่นดินแยก น้ำท่วม มีผู้เสียชีวิต ทรัพย์สินเสียหาย ทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็ได้ออกประกาศเชิญชวนให้ พี่น้องมุสลิมและผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้ร่วมกัน บริจาคเงินเพื่อที่จะได้นำมาช่วยเหลือพี่น้อง ที่จังหวัดเชียงราย ที่กำลังประสบทุกข์ยากอยู่ โดยเราไม่ได้คำนึงถึงความแตกต่าง ทางด้านศาสนา แต่อย่างใดทั้งสิ้น ทั้งนี้เพราะในประเทศไทยของเรานั้น ก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วกันว่า เรามีศาสนาที่ทางการ ให้การรับรองอยู่ห้าศาสนาด้วยกัน นั่นก็คือศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาที่ผู้คนส่วนใหญ่ ในประเทศนี้นับถือ แต่รองลงมาก็คือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกข์ ซึ่งทั้งหมดนี้ ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ได้ร่วมกันพัฒนาและก็สร้างบ้านเมือง ในประเทศไทยของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันมา โดยไม่มีความขัดแย้ง ในทางศาสนาอย่างใดทั้งสิ้น ทุกคนอยู่ร่วมกัน ในสังคมที่เรียกว่าเป็นสังคม แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามี พระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์เป็นองค์ศาสโนปถัมภก ให้การดูแลแก่ทุกศาสนา และให้ความอนุเคราะห์โดยเท่าเทียมกัน บ้านเมืองของเราจึงอยู่ร่วมกันได้อย่าง มีความสงบสุข และเมื่อพี่น้อง ที่ใดก็ตามที่พบกับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือหรือภาคใต้ภาคกลางก็ตาม ทางคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย ก็เป็นองค์กรหนึ่ง ที่พยายาม ที่จะช่วยเหลือ กับพี่น้องตามความสามารถของเราที่มีอยู่
นายราชันรุจิพันธ์ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงรายกล่าวขอบคุณ คณะที่มาเยือน
ผมในนาม คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงรายนะครับ นายราชันพุทธิพันธ์ รู้สึกซาบซึ้ง ในน้ำใจของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งนำโดย ท่านจุฬาราชมนตรีอดุลบุญชมนะฮะ ได้กรุณามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและเยียวยาชาวเชียงราย ในครั้งนี้นะครับซึ่งประสบ อุทกภัยจนแทบจะว่าทั่วหน้านะฮะครับ ก็ หลังจากนี้ก็ขอให้ อัลเลาะห์ทรงตอบแทน ท่านทั้งคณะนะครับขอบพระคุณท่าน อีกครั้งหนึ่งครับผม
ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยถือเป็นหนึ่งองค์กรที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ในนามของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมนะครับภารกิจของ สำนักจุฬาราชมนตรีร่วมกับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงรายนะครับในการที่จะเข้ามาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับกับพี่น้องนะครับทั้งที่พี่น้องมุสลิมและก็พี่น้อง ชาวต่างศาสนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธนะครับหรือพี่น้องชาวคริสต์นะครับวันนี้เรามาภารกิจในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นนะครับตามกำลังความสามารถของทุกๆหน่วยงานที่พอจะทำได้นะครับเป็นการที่จะบอกว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับที่จะเห็นถึงความ โอบอ้อมอารีแล้วก็ความอบอุ่นนะครับเมื่อพี่น้องเราประสบ ภัยพิบัติต่างๆนะครับซึ่งก็เชื่อเหลือเกินว่าครับว่าในอนาคตก็คงจะมีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการแสดงออกถึงความช่วยเหลือนะครับของพี่น้องเรานะครับที่มีต่อผู้ที่ประสบเดือดร้อนเป็นหน้าที่ของพี่น้องมุสลิมทุกๆคนนะครับวันนี้ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็ได้รับเกียรตินะครับเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับธนาคารเองก็มอบเงินสนับสนุนส่วนหนึ่งนะครับผ่านทางท่านคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องในครั้งนี้นะครับในส่วนของลูกค้าของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับธนาคารก็มีมาตรการในการช่วยเหลือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับการยกเว้นค่าปรับต่างๆที่เกิดจากการชำระล่าช้านะครับอันเนื่องมาจากการที่พี่น้องประสบภัยพิบัติแล้วก็อาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะ มีความสามารถในการชำระในช่วงสั้นๆนี้นะครับธนาคารก็มีมาตรการช่วยเหลือนะครับเป็นไปตามนโยบายของทางกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ประสบอุทกภัยและภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับเราหวังว่า เอลอฟมานุวตาลาทรงประทานความเมตตาให้กับทุกๆคนครับเราขอให้พวกเราได้ผ่านพ้นวิบัติภัยครั้งนี้ไปอย่างดี
นายสุริยาอารามวงศ์กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวถึงภารกิจครั้งนี้
วันนี้ได้ได้เป็นโอกาสสำคัญอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้มาร่วม กับคณะของท่านจุฬาราชมนตรีซึ่งอุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพ รวมถึงคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะที่ปรึกษาและอีกหลายๆหน่วยงาน จากภาคเหนือเรานะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ยซึ่งดูเหมือนว่า จะต้องเป็นเจ้าภาพหลักและวันนี้ได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญคือการมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ ผู้ประสบภัย ที่ เรียกตัวเองว่ามนุษยชาติไม่จำกัดแต่เฉพาะมุสลิมเท่านั้นนะครับ เป็นการฉายภาพ ความผูกพันรักใคร่ของผู้คนในพื้นที่ ซึ่งในศาสนาอิสลามเราได้ สอนในเรื่องนี้มีบทความจากทั้งตัฟซีรจากอัลกุรอานและจากอัลฮะดีษของท่านนบีถึงความรักใคร่ผูกพันในมนุษยชาติที่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพียงแต่มุสลิมเท่านั้น วันนี้ได้มอบเงินนะครับรายละ ห้าพัน บาทให้ทั้งพี่น้องชาวพุทธ และพี่น้องชาวมุสลิมโดยการอนุมัติงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจำนวนสามล้านบาท ซึ่งทุกอย่างได้ผ่านไปอย่างเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ คณะทำงานนะครับ ทุกฝ่าย ทั้งเจ้าภาพทั้งคณะ ผู้มาเยือนทั้งคณะสื่อมวลชนซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ใน ในห่วงเวลานี้นะครับขณะนี้กับ
การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของมนุษย์ที่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่จะต้องตระหนักคือความสำคัญและนำวิถีแห่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเรื่องของความดีนำสู่การปฏิบัติในชีวิตในสังคมของตนเอง หากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันกระจัดกระจายไปทั่วทุกคน ทุกสังคม แน่นอนสันติภาพความสงบสุขย่อมเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน จุมพลศรีสมบัติรายงาน